โดนก่อนไม่ท้อทีมไทยใจสู้บุกรัวแซงสิงคโปร์ลิ่วรอบรองอาเซียนคัพ 2024 เริ่มเกมมา 10 นาทีเจ้าถิ่นสวนกลับเร็วจากชวันอันนัว สับไกลสุดสวยเจ้าถิ่นออกนำ 1-0 แล้วมาทิ้งห่างเป็น 2-0 จากฟาริสลัมลี่ ตัดในปั่นสุดสวยเข้าไปไทยไม่ท้อท้ายครึ่งแรก พาทิกุตามสั้นยิงเสียบเสาไล่มา หลังจากนั้นไทยกดหนักได้เพิ่มอีกจากสุพนัทเหมือนตา และแซงดับฝันเจ้าถิ่นจากพีรดลฉ่ำรัศมี กับธีรศักดิ์เผยพิมาย จบเกมไทยบุกชนะ 4-2 การันตีเข้ารอบและเป็นแชมป์กลุ่ม โดยก่อนเกมนี้ผู้เล่นที่ฟอร์มยังไม่ตอบโจทย์กับทีมนักอย่างอนันต์ยอดสังวาลย์ ปีกทีมชาติไทยจากสโมสรลำพูนวอริเออร์ ที่ก่อนหน้านี้เจอกระแสดราม่าจากแฟนบอลโจมตีอย่างหนัก เรื่องฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวในศึกชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ หลังเกมเจ้าตัวได้ฝ่าดราม่าทำไป 2 แอสซิสต์พาทีมไทยบุกทุบสิงคโปร์ อนันต์ได้กล่าวว่าผมรู้สึกดีใจครับที่ทีมชนะ และทำได้ 2 แอสซิสต์ก็ช่วยสร้างความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะครับ ผมรับรู้กระแสในโซเชียลก็มีคนส่งมาเยอะครับ แต่ผมก็มีครอบครัวที่คอย support รวมไปถึงแฟนบอลบางส่วนก็ support เราเหมือนกัน ก็อยากจะขอบคุณคนที่ support ผมมาตลอดครับ ผมจะทำผลงานให้ดีกว่านี้เพิ่มขึ้นไปอีกครับ จากนี้เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขบางส่วน จะพยายามเอาแชมป์ให้ได้ครับ สรุปสถานการณ์หลังไทยบุกชนะสิงคโปร์ทำให้เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่แน่นอน และการันตีเป็นแชมป์กลุ่ม A โปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะทำศึกอาเซียนคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดสุดท้ายพบกับทีมชาติกัมพูชา ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ 20 ธันวาคม 2517 เวลา 20 นาฬิกา ถ้าใครสะดวกไปเชียร์ที่สนาม บอกเลยไปกันให้เต็มความจุเลยครับ บอกเลยว่ามัน แล้วเจอกันใหม่กับไอซ์รัชวุฒิได้ที่ 9stadium แล้วเจอกัน